สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีผมช่างใหญ่นะ วันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมทรง Twiggy นะครับไว้จอน ลากไซสั้นนะ ได้รับเกียรติจากคุณป้านะครับศิริวรรณอยู่บางกอกน้อยนะอยู่แถวโรงพยาบาลศิริราชนะครับก็ให้เกียรตินะครับมาเป็นนางแบบให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะ ช่างใหญ่จะถ่ายทอดวิธีการตัดไว้ง่ายนะ advance นะครับก่อนอื่นให้ลูกค้าใส่หน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็ช่างก็ฉีดพ่นนะครับหลับตาคุณป้าฉีดพ่นแอลกอฮอล์ไปที่ไหล่ศีรษะลูกค้านะ เพื่อจะไล่โควิดนะครับ ฉีหวีซอยผมนะครับกรรไกรตัดผมฉีดให้หมดเลย นะครับช่างก็จำเป็นที่จะต้องใส่หน้ากากอนามัยนะครับเพื่อป้องกันโควิดนะ ทำเป็นตัวอย่างนะครับทำให้มันชินนะครับ เราต้องการสูงนะ นี่นะครับใส่แบบนี้เลยนะครับให้มิดชิดนะครับ แล้วคุณป้าก็เอานางแบบมาด้วยนะเดี๋ยวขออนุญาตเอาแบบมาดูนะครับ นางแบบที่คุณป้าเขาจะให้ตัดนะครับก็คือเป็นนางแบบนะครับนี่คือมีจอนยาวใช่ไหม คว้านหูนะครับ เห็นไหมลากไส้ สั้นเลยนะครับ ทุยกลางนะครับ ก็แบ่งหน้าหูหลังหูนะครับ เราก็จะกรีดผมมาทีละชั้นนะ พับหูลงมานะครับ แล้วก็ตัดครับ ตัด โชว์เลย ชั้นที่สองครับ คีบ แล้วก็ตัดสับแทรก45 องศานะครับ ชั้นที่สามก็ยกตัดเหมือนกัน ชั้นที่สี่ก็ยกคีบตัด นะครับ ข้างหน้าก็ตัดเลย ตัดพอดีคิ้วเนี่ย เลี้ยวลงมาเลย เลี้ยวลงมา ตัดขึ้นไปเลยหาคิ้ว นี่นะครับประมาณนี้ ส่วนด้านไหน ส่วนด้านหลังเป็นหูก็ลากลงมานะครับ ลากข้ามหูมานิดนึงแล้วกด ตัดสับแทรกครับ จังหวะที่หนึ่งจังหวะที่สอง จอที่3นะครับกดหูลง นะครับ วีหาหูแล้วตัดเลย0 องศานะครับ กรรไกรต้องดิ่งออกนะกรรไกรเลี้ยวออกมาเนี่ย เพื่อรักษาความอะไร ความยาวของกรอบทรงนะ เลี้ยวมาเลยครับ ตัดต่อเนื่องมานะครับตัดตรงๆไปเลย เลี้ยวครับ แล้วก็อะไร ชั้นที่2เวลาอยู่นี่ตัดเลยครับ ชั้นที่3ดึงผมมาด้านมาดึงผมมาหาหูนะ45 องศานะครับแล้วก็ตัด ข้างหลังก็ตัดตรงๆไปเลย หวีลากลงมานะครับตัดเลย หวีล็อกเส้นผมแล้วก็ตัด แบ่งผมนะครับหน้าหูหลังหูนะ กรีดผมไป แล้วก็ตัดขึ้นไปเลยครับ พับผมมาด้านหลังเล็กน้อยแล้วก็ตัดเลย ชั้นที่2นะครับ สับแซก ชั้นที่3สับแซก ชั้นที่4สับแซก วีไปข้างหน้า วีไปข้างหน้าแล้วตัด ตั้งแต่จอนนะครับไปหาอะไรหางคิ้ว วีลงมา โอเคสวยงาม ทีนี้ กรีด ชั้นที่หนึ่งมาครับกรีดมา คีบมาแล้วก็ตัดครับ คีบมาแล้วก็ตัด หรือลงมาหาหู แล้วก็ตัด ส่วนขึ้นไปเลย วีหาหู แล้วก็ตัดจากบนลงล่างหงายมือเลย นะครับ ดีดกรรไกรออกมานะ ครับเพื่อจะรักษาความยาวนะครับบริเวณด้าน ท้ายทอยให้นะครับ ตัดโชะ พอย ลบขอบออกตรงเนี้ย ต้องลบออกนะ ครับชั้นที่สอง คีบมาเลยตัด ผมคีบผมให้แน่นนะครับแล้วก็อะไร ยกผมแค่45องศา นะครับ45องศายกขึ้น นะครับ ชั้นที่3ก็โน้มผมมา ตัด คีบมา ผมตัด advance นะครับ advance ผสม basic นะ แบ่งผมตัดแค่อะไร น้อยชั้นก็คือผมก็แบ่งผมตัดแค่3ชั้น ใช่ไหม ทีนี้ผมจะมายกทุยขึ้นนะ ยกทุยขึ้น ทับได้เลยครับ ก้มหัวลงนิดนึงครับ นะครับตัดเลย จากจุดทุยไปหาอะไรกลางใบหูนะครับยกขึ้นมา ชั้นที่3ยกขึ้น ยกขึ้นนะครับ ตั้งฉากเลย90องศานะสับแซก ความยาว2นิ้วนะครับ ครับเอาชั้นที่อะไร เอาชั้นที่2ขึ้นมาสับแซก นะครับ เอาชั้นที่อะไร เอาชั้นที่3ยก สับแซก เอาชั้นที่2ขึ้นมา ชั้นที่3ขึ้นมา สับแซก โดยใช้กระไรอยู่ center ตรงกลาง นะครับ ยกขึ้นแล้วสับแซก แบ่งผมชั้นที่2ลงมา ดึงนะครับ45องศานะ สับแซก ความยาวกี่นิ้วความยาว4นิ้วนะ ข้างนี้ก็ดึงมา ตัด ความทุยไหมทุยอยู่ตรงกลางเป็นหูพอดี มาดูฝั่งนี้ สับแซบ นะครับ เอาชั้นสุดท้ายลงมานะครับดึง45องศา นะครับสับแซบ นิดเดียวไม่ได้เยอะนะ โน้มผมมาด้านอะไรมาด้านข้าง ความทุยไหมนะ โน้มผมมาด้านข้าง สับแซบ ผมไม่ได้สับลึกนะผมสับไปปลายนิดเดียว เพื่อให้มันสวยงามไม่เฉย ผมไม่ต้องการให้บางนะผมรู้ลูกค้าบางอยู่แล้ว ใช่ไหมคุณป้า บางเส้นเล็กเนี่ยนะครับ
บางเส้นเลย
ครับเห็นไหมเห็นความทุยไหม ทุยไปถึงสี่แยกบางกอกน้อยอ่ะแถวสี่แยกไฟฉายอ่ะ
จ้ะ บาง
<laughs> นะครับทีนี้เราก็จะยกตัดนะครับโดยใช้ไกด์ไลน์ข้างหน้านะเพราะข้างหน้าไกด์ไลน์เราหาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ยกขึ้นมา ยกขึ้นมากี่นิ้วประมาณสัก3 นิ้วนะ ตัดนะครับ1แถวที่1แถวที่2แถวที่3แถวที่4โน้มไปข้างหน้าเล็กน้อยแล้วตัด แสกกลาง มันเป็น step ของมันอยู่นะมันไม่ได้ ตัดแบบ ไม่มีหลักการนะเราตัดเป็น step 1 2 3 4 นะครับ ช่างใหญ่ก็โน้มผมมาด้านไหน โน้มผมมา โน้มผมไปด้านข้างนะครับเพื่ออะไร เพื่อให้ รักษาความทุยไว้นั่นเห็นไหมโน้มไปด้านข้าง โน้มมาด้านข้างเห็นไหม พื้นที่ตรงนี้มันจะได้ยาวนะครับ โน้มมา เลี่ยมออกนิดหน่อยมันจะเยอะอะไรเยอะๆเลย เก็บเหลี่ยมเก็บขอบนิดเดียว เดี๋ยวเป่าแห้งให้ดู นะครับ ทีนี้ก็มาแต่งนะแต่งทรง แต่งจอนให้มันสวยงาม พอย ไปไหน จอนตรงนี้เท่าเดิมนะจอนมันสั้นอยู่แล้ว แล้วก็แต่งตัดให้มันอ้อมหูเฉยๆนะครับ พับหูลงก็ตัดพอย ยกขึ้นมา สับแซกแล้วก็อะไร half scissor ถอยหลังลงนะ นะครับ พับหูลงครับแล้วก็พอยพับหู อย่าให้มันสั้นนะอย่าเว้าลึกนะเพราะอะไร เอาแค่ชนหูชนหูสวยๆพอ เว้าลึกมันไม่สวย นะ ตรงนี้หนาสับแซก หนาสับแซก นะครับ มันชื่อหนึ่งเรียกว่า deep parting นะครับ ก้มลงครับ พอย ฐานทรงตรงนี้นะครับเนี่ยเราจะตัดเป็นตัว V นะครับเป็นตัว U ก็ได้นะ แต่ว่าช่างใหญ่ตัดเป็นมาตรฐานเป็นตัว U ให้ลูกค้าเลย นะครับได้ สวยกันนะ ครับตัวนี้ควรจะบางนะ ท้ายทอยมันหนาทึบนะเพราะเนื่องจากผมมันขึ้นมาเยอะนะ ท้ายทอยนะครับ สับแซกไปเลย นะครับแล้วก็พอย ตัดกลับ ผมไปชี้ไปด้านขวาแล้วก็ตัดกลับมาเลย นะครับ พอย ลดความกระด้างมันหน่อย ผมมันหนามันหนามันกระด้างมันไม่สวย เราก็ต้องมีหัวอะไร มีหัว ศิลปินหน่อย คิดนะครับคิดเอ๊ะจะทำยังไงให้มันบางผิวดี นะครับ ถ้ามีความขยันอดทนนะครับก็อะไร ก็ตัดเหมือนช่างใหญ่รีบพอย บอกว่าถ้าโอ๊ยไม่ไหวเหนื่อย รีบ ควักกรรไกรฟันปลามา สับ1 2 1 2 1 2 3นะครับสับมาเลย นะครับ ก็ได้เหมือนกัน สับเลยนะครับ จะไปพิดโคนมาถางกันได้เลย ดูมันซอฟต์ขึ้นไหมนุ่มขึ้นไหม นะครับความทุยก็ยังอยู่เท่าเดิม ยิ่งมีรอนผมนะครับมันก็จะทำให้ความทุยสูงขึ้น สวยขึ้นอยู่ยาวๆได้3 เดือนนะ นะครับพับหัวลงนะครับเห็นจอนไหมแต่งจอนใหม่ ครับก็พับหัวลงมานะครับแล้วก็ตัดเลย ตัด point cutting อ้อมหูนะ ระวังหูนะครับพับหูไว้ข้างหลังนะ พับไปเนี่ย สายตาเพ่งเล็งไปที่ปลายกรรไกรนะครับแล้วก็เส้นผมเท่านั้นนะ จิตใจอย่าวอกแวกนะครับ มันพลาดแล้วมันหนีบหูลูกค้านะมันเสียหาย ถอย นะครับ ไปฝึกฝนนะช่วงนี้โควิดระบาดก็ นะครับนักเรียนช่างดูแล้วก็ไปฝึกฝนนะครับ ข้างหน้า ข้างหน้าตรงไหนหนาก็ห้ามซิเซอร์ออกหน่อย ให้มันธรรมชาติที่สุด นะครับให้มันเป็นธรรมชาติ นะครับ ข้างหน้าตรงไหนที่มันดูหนา มันหนาสำหรับสายตาช่างนะ แต่ความจริงอะผมลูกค้าบาง แต่เราต้องการให้บางผิวสวย มี layer ครับ layer คือการไล่ระดับ มี texture นะครับมีมุมไหนที่มันอะไร มันหนาเห็นไหมความทุยไหม นะครับโดดเด่น เดี๋ยวคนก็จะวิ่งมาถามเองว่าตัดผมที่ไหนมา โอ้ยมีเบอร์ช่างไหมอะไรเงี้ย
ช่างใหญ่นี่มันจะยาวไปไหม หนูอยากได้สั้น
สั้นกว่านี้ใช่ไหม
เออ
ก็ตอนนี้มันก็3 นิ้วแล้วนะครับเนี่ยมันสั้นอยู่แล้ว
มันยาวเร็ว
เขาจะเอาสั้นอีกนิดนึงไหม
เออสั้นนิด ช่วยทำให้มันสั้นอีกหน่อยค่ะช่างใหญ่ข้างหน้าค่ะ
เฉพาะข้างหน้าใช่ไหม
ค่ะเฉพาะข้างหน้าค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับ ลูกค้าก็เพิ่มเติมนะ ครับลูกค้าบอกว่าขอสั้นหน่อยช่างใหญ่นะครับช่างใหญ่ก็จัดมาถึงนี่เนี่ยกลางหน้าผากเลยตัดเลย นะครับตัดเลย point cutting ไปเลย นะครับ ตัดไปเลย แล้วก็อะไร สไลด์นะครับ ไปด้วย เพื่อลดความหนาออกนะครับ เรายืนตำแหน่งเดียวเนี่ยนะครับแต่เราก็ตัดออกเลย ตัดด้วยความมั่นใจไม่ต้องไปลังเลนะ มั่นใจเลยว่าลูกค้าไฟเขียวให้เราแล้วไง ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลแล้วเนี่ย นะครับภาพออกไปเลย นะครับ เห็นไหม ดู หวีลงมาดูนะครับซ้ายขวา balance กันไหม ตรงนี้หนา มันทั้งผมดำทั้งผมหนาด้วยมันปนกันอยู่ มีผมทั้ง3-4 สีหัวเดียว นะครับเป็นลูกค้า VIP นะ มีหลายสีนะ ยกขึ้นมานะครับตัดเรียมออกนิดหน่อย นะครับ ลูกค้าขอเฉพาะส่วนหน้าใช่ไหม
ค่ะ
ส่วนอื่นก็อย่าไปยุ่งแล้วก็ยุ่งเฉพาะส่วนหน้า นะครับเดี๋ยวมันสั้น เพราะมันจะมีผลภาพรวมทั้งหมดนะ ในการอะไรในการจัดทรงนะ ครับถ้าอยู่บ้านใช่ไหม ความทุยกลาง หลังไม่หูบวมใช่ไหมก็สไลด์ freehand นิดหน่อย เห็นอยู่ นะครับ สไลด์ freehand มานะครับ สวยๆ นะครับ ตัวไหนหนา ทีนี้ก็อะไรก็ผมนิดนึงครับ ตัวไหนช่อไหนหนาแล้วก็อะไร นะครับ back scissor ซะ เฉพาะจุด ตัวไหนหนา back scissor ไป นะครับให้มันยุ่งยุ่งมันเหมือนฝอยขัดหม้อ มาเนี่ยเห็นไหมลอนเขาจะ เลี้ยวขึ้นไปเด้งดึงเด้งดึงนะ ทำไป แต่อย่าเยอะอย่าลงน้ำหนักมือเยอะนะเดี๋ยวทุยหายอีก เอาให้ภาพรวมให้สวยงาม เอา เห็นความยาวไหมครับเห็นรูปทรงไหม ชอบไหมครับอันนี้คือเป่าแห้งอยู่บ้านนะ เดี๋ยวจะได้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเห็นโคจร เดี๋ยวจะเซตเหมือนในแบบมันเลย บริเวณท้ายทอยนะครับปัตตาเลี่ยนลากลงเลย ลากลงเลยนะครับแต่ง มีขนอ่อนนะลากเลย ตัวนี้ปรับเป็นตัว V ก็ได้นะขึ้นอยู่ที่ลูกค้าว่าจะเอาซิ่งไม่ซิ่ง จะเอาวัยรุ่นไหมหรือจะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หวานหวาน ถามว่า เอาบางกว่านี้ได้ไหมท้ายทอยเนี่ย ได้ครับแต่ให้ดูความเหมาะสมจอนด้านหน้าด้วยนะ บางทีตัดเป็นรองทรงต่ำยังได้เลย เป็นรองทรงกลางก็ได้เห็นไหม มันไปได้หมด นะครับผมตรวจจอนนะผมให้ลูกค้าแม่ออกแป๊บหนึ่งนะครับเพราะอะไร ผมตรวจจอนทั้งหมด3รอบนะ ตรวจตอนเปียกครับตรวจตอนแห้งแล้วก็มาตรวจตอนอะไร ตอนใดอีก นะครับ ไอ้2เส้นเนี่ยนะครับตัดออกเลย นะครับมันเป็นลายผมที่ มันอยู่แนววิถีโค้งนะครับ มันอยู่นอก พื้นที่นะครับ แล้วก็ตัดสินใจ เล็มออกเลย นะครับมาดู จอน ครับจะตัดยังไงให้จอนมันหวานธรรมชาติ ไม่กระด้างไม่แข็งนะ เห็นไหมสวยงาม ไม่ต้องไปไดตรงไม่ต้องไปไดโค้งมากนะให้มันเดินแบบมี curve มีลอนนิดหน่อยนะ ใส่แบ็คนะครับให้ลูกค้าหน่อยนะเนี่ยก็เอามา เม็ดถั่วเขียวนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณลูกค้า ที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอสอนผมบน YouTube นะคลิปนี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับถ้าลูกค้าไม่อนุญาตนะเพราะฉะนั้นยกความดีความชอบนะครับเครดิตให้ลูกค้านะครับด้วยนะก็ขออวยพรให้ลูกค้ามีอายุมั่นขวัญยืนนะครับกินอิ่มนอนหลับ รอดพ้นจากโควิด-19 นะครับทำธุรกิจอันใดนะครับขอให้ลูกหลานครอบครัวมีความสุขเฮงๆรวยๆ นะครับมีแต่กำไรไม่ขาดทุนนะซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับสักรางวัลที่1นะ สัก120 ล้านนะครับอย่างต่ำก็มี6ล้านนะ ครับจัดทรงนะครับให้เป็นธรรมชาติ ที่สุดนะครับมันจะสวยงามนะครับเป็นธรรมชาติ นะครับ ลูกค้าก็อยากจะไปเดินห้างไปเดินออกกำลังกาย นะครับคนอื่นเขาจะเห็นนะเอ๊ะตัดที่ไหนมานะครับ ข้างหน้านะครับก็อะไร ก็มีการยกนะในแบบก็จะมีการยกนะครับ ยกข้างหน้าขึ้นมานะครับแล้วก็จะอะไรจะเป๋ นิดหน่อยนะครับนิดหน่อยแล้วก็ทำตามแบบที่เขา เอามาให้เรานั่นแหละนะครับให้เหมือนที่สุด นะครับให้คล้ายคลึงครับเหมือนที่สุดนะ ได้แค่ไหนก็แค่นั้นอย่าไปทุกข์นะ
อืมไม่ทุกข์
ใช่ไหม <laughs> ไม่ทุกข์อยู่แล้วนะครับ
<laughs> ค่ะ เพราะผมแล้วมันบาง
นะครับสเปรย์ฉีดสเปรย์ไหม
ค่ะ
ให้มันอยู่ไปถึงบางกอกน้อยเลยไหมทรงผมเนี่ย
<laughs> นิดหน่อยนิดหน่อย
นะ ก็ความดูดีเด่นนะครับก็คือเรื่องอะไรเรื่อง ไฮไลท์นะครับผมมี3สีนะมีสีขาว นะครับสีดำแล้วก็สีอะไรสีบอลทองนะครับจะส่งเสริมให้นะครับคุณลูกค้าหน้าตาดี นะครับดูสว่างนะ ดูไม่เชยนะครับดูเป็นทันสมัยนะครับหลับตาไว้ครับ แล้วฉีดนะครับฉีดไป จับเป็นริ้วๆนะครับจับให้มันออกธรรมชาติ โกยๆมา ทำเป็นอยู่แล้วแหละนะครับ ช่างตัดผมทำมันเป็นอยู่แล้วทำได้อยู่แล้ว ที่ช่างใหญ่ทำก็ไม่ได้พิสดารอะไรเลย จับธรรมดาธรรมดานะครับ ชมแล้วก็ช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับจะได้ไปถึงล้านซับไวๆนะ เดี๋ยวจะได้เอาโล่เงินมาอวดนะครับเอาโล่ทองคำมาอวดนะทุกท่าน ว่างๆเดี๋ยวช่างใหญ่จะสอนทำ YouTube นะ เอาเท่าที่ได้นะเท่าที่รู้ นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้า เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวให้ข้างหลังดูให้ลูกค้าดูข้างหลังด้วย นะครับ อันนี้คือเซตผมเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ครับช่างแถวบ้านก็ทำได้อยู่แล้วแหละเซตได้อยู่แล้วแต่การตัดซอยนะครับต้องเลือกช่างนิดนึงต้องหาช่างที่มีความชำนาญนะครับเชี่ยวชาญนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าไปเลือกช่างที่ไม่มีความเข้าใจนะมือใหม่อะ ทุยจะหาย จอนอาจจะไม่เท่ากันนะครับก็ให้กำลังใจทุกคนนะไปฝึกฝนเอานะครับกว่าช่างใหญ่จะตัดได้ขนาดนี้กว่าจะมาสอนได้ก็ลองผิดลองถูกนะตัดแหว่งจอนไม่เท่ากันมั่งตัดทุยหายมั่ง มันสารพัดนะที่ผ่านมานะครับก็พยายามเรียนหลายๆสถาบันนะไม่แพงนะครับสำหรับการเรียนรู้การเรียนคือการลงทุนใช่ไหมคุณลูกค้า
ค่ะ
ให้กำลังใจพี่น้องประชาชนและช่างเสริมสวยหน่อยว่าจะสู้กันยังไงช่วงชั่วโมงนี้
อ๋อชั่วโมงนี้ก็ต้องสู้กันไปอะนะคะเพราะว่า <laughs> เออ ทำไงได้แต่ว่าให้กำลังใจค่ะ
ครับ
สู้ๆค่ะ
เพราะโรคภัยก็เราก็ไม่รู้นะว่ามันอยู่ๆก็มานะ
ทุกคน ค่ะ ค่ะค่ะ
มันก็ต้อง พยายามนะครับสู้ต่อไปทุกอาชีพนะ
ค่ะ ทุกอาชีพค่ะสู้ๆค่ะ
ครับไม่ใช่เฉพาะช่างตัดผมนะ ได้รับผลกระทบทุกอาชีพเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ